ຍິງຊາຍນ້ອຍໃຫຍ່ທຸກທົ່ວໜ້າ มื้อนี้เฮาได้มาเต้าโฮมกันก็เนื่องด้วยเป็นการสืบสาน ประเพณีอันดีงามของชาติก็คือเฮามา ร่วมในงานเชิญพระเวสสันดร ก่อนที่จะได้การก่อนที่จะได้รับฟังการเชิญ ต่างๆเนาะอาตมาภาพในฐานะที่ เป็นผู้นำพาในการจัดตั้งปฏิบัติ จะได้กล่าวจักน้อยนึง คือเรื่องพระเวสสันดรนั้นเป็นหนึ่งในเรื่องทศศาสตร์สดกหรือว่า อันนั้นเรื่องสิบศาสตร์ ของพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะมา อุบัติหรือว่ามาเกิดเป็น พระพุทธเจ้านะพระเวสสันดรนั้นเป็น ศาสตร์สุดท้ายเนาะเป็นศาสตร์ที่สิบเนาะที่เฮาฮู้กันเป็นอย่างดีถ้าเฮาจะสรุป หรือว่าย่อเนาะสรุปย่อเรื่องพระเวสสันดรหลายคนก็สิเข้าใจ เป็นอย่างดีเนาะว่าพระเวสสันดรนั้นเป็นบุคคลที่ หาได้ยากเนาะคันเว้าอีกอย่างหนึ่งเป็นบุคคลในอุดมคติของพุทธศาสนา เป็นบุคคลที่คนอื่นเฮ็ดตามได้ยากทานในสิ่งที่คนอื่นทานได้ยากตัวอย่างทานลูกทานเมียทาน ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราจะเอาบทเรียนหรือว่าเอาความรู้จากเรื่องดังกล่าวก็มีหลายอย่างแต่ที่แน่ๆคือการเสียสละตน เพื่อส่วนร่วมเนาะเสียสละส่วนตัวเพื่อส่วนร่วมอันนี้คือพระเวทเหตุเป็นแบบเป็นอย่างให้แก่เฮาได้เรียนรู้และก็ได้ปฏิบัติแต่ว่าภายในเรื่องเบื้องต้นเนาะเพิ่นก็ถือเข้าใจผิดแล้วก็ได้ถือขับไล่ไปอยู่ป่าเนาะหลังจากที่ว่าทุกอย่างมันลงโตหรือว่า ไฟฟ้าราษฎรหูความจริงเนาะทั้ง นั่นผู้เป็นบิดามารดาเนาะคือพญาศรีสนชัยพระนางพุทธดีเนาะก็ได้ เต่าโฮมไฟฟ้าเนาะไปเซิญพระเวทกลับมาของราชอีกเทื่อนึงดังนั้นเราจึงถือเอาตัวนี้เนาะในการเซิญพระเวทก็คือในการสกติเนาะแล้วก็นครเนาะเข้ามาในเมืองนะอันนี้แม่นว่าสิ่งที่เราเฮ็ดอยู่ก็เป็นการสืบสานเป็นการปฏิบัติแล้วก็ให้เฮาได้รับรู้ถึงว่าพระเวสสันดรนั้นเป็นบุคคลที่หาได้ยาก หาได้ยากย้อนว่าเพิ่นเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวมเนาะแล้วก็เป็นบุคคลอุดมคติในทางศาสนาเนาะเฮ็ดในสิ่งที่คนอื่นเฮ็ดได้ยากบำเพ็ญในสิ่งที่คนอื่นบำเพ็ญได้ยากเนาะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งดังนั้นทางการจัดตั้งบ้านหนองดาร่วมกับทางวัดเราจึงได้มีการตกลงเห็นดีในการที่จะสืบสานประเพณีส่วนนี้ให้ยังลกลงไปสู่จิตใจของลูกหลานเราจึงได้มีการสมมุติตัวละครเป็นพญาเป็นนาง พุทธดีเป็นมัทธีเนาะเป็นพระเวทแล้วก็เป็น ตาพามแต่ว่าพิเศษปีนี้มีหอดพญาอินทร์นะ พระอินทร์ก็ลงมาปีนี้เนาะเออก็สิแม่นว่าพระอินทร์ก็มีส่วนได้ก็เป็นผู้ให้พรนางพุทธดีแต่เบื้องต้น อ่าทั้งเบิดทั้งมวลอาตมาตีราคาความสำคัญว่าในการที่เฮาเฮ็ดบุญพระเวทมันได้ประโยชน์และก็ได้คุณค่าอย่างยิ่งอย่างน้อยๆได้อยู่สี่ประการได้ญาติโยมสาธุชนอาตมาเคยเว้าหน่อยหนึงแล้วประการที่หนึ่งเขาเอิ้นว่าได้รักษาของเดิมนะประการที่สองได้เพิ่มเติมความดีประการที่สามได้สามัคคีในชุมชนประการที่สี่ได้แสดงตนออกซึ่งความเป็นชาวพุทธ อ่าได้รักษาของเดิมก็คือเราได้สืบสานได้รักษาได้เฮ็ดได้ประพฤติปฏิบัติแต่พ่อแต่แม่อันนี้คือการได้รักษาของเดิม ประการต่อมาได้เพิ่มเติมความดีคือทุกคนได้มาเฮ็ดนี่แหละก็เป็นความดีประเภทหนึ่งมีส่วนร่วมบ่ว่าจะเป็นการให้ทานการเสียสละเวลามาเฮ็ดเวียกงานต่างๆก็เป็นอีกอันหนึงก็คือได้เพิ่มเติมความดีให้กับตนเองประการที่สามเอิ้นว่า ได้มีความสามัคคีในชุมชนหมายถึงว่าชุมชนของเฮาก็ได้มี ส่วนร่วมเนาะในการจัดตั้งปฏิบัติตามฮีตของทุกคนก็ได้อ่าประกอบส่วนคือเป็นตัวแสดงบ่หรือว่า อ่าเป็นการจัดตั้งปฏิ
โอ้